รวดเร็ว ชัดเจน รอบด้าน เข้าถึงทุกพื้นที่ กับเรา CK News
ที่จังหวัดราชบุรีโครงการฟาร์มตัวอย่างตามแนวพระราชดำริบ้านบ่อหวี
ผมน่าจะ
สมาชิกโครงการฟาร์มตัวอย่างตามแนวพระราชดำริบ้านบ่อหวี ต่างน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่ทำให้ราษฎรห่างไกลสามารถสร้างอาชีพจนมีรายได้ที่มั่นคง ผู้สื่อข่าวรายงานว่า โครงการฟาร์มตัวอย่างตามแนวพระราชดำริบ้านบ่อหวี
แล้วแต่ว่า
จังหวัดราชบุรี
ชนิดไหนใช่ไหมผัก
ได้จัดตั้งขึ้นตามแนวพระราชดำริ
อร่อยกับเมืองกาญเลย
สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ
อืม
พระบรมราชชนนีพันปีหลวง
ได้ได้ได้
เพื่อเป็นแหล่งผลิตอาหาร ส่งเสริมการเกษตรในรูปแบบเกษตรอินทรีย์
นะฮะเดินมาเลย
และเกษตรผสมผสาน มีการจ้างแรงงานภายในท้องถิ่น
อืม
ให้ได้มีอาชีพ มีรายได้ และมีชีวิตที่มั่นคง สมาชิกโครงการฟาร์มตัวอย่างตามแนวพระราชดำริ บ้านบ่อหวี
งามเลยใช่ไหมช่วงนี้
อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรี ต่างอาลัยและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ทุกวันนี้มีงานทำใกล้บ้าน และได้อยู่กับครอบครัว หลายคนเริ่มทำงานตั้งแต่ก่อตั้งโครงการ จนสามารถนำความรู้ด้านการเกษตรที่ได้รับมาถ่ายทอด และจากการฝึกปฏิบัติจริงในฟาร์ม ไปใช้ในการประกอบอาชีพของตนเองได้ ฟาร์มตัวอย่างแห่งนี้มีพื้นที่กว่า 300 ไร่ มีการจัดสรรที่ดินจำนวน 30ไร่
อ๋อ ก็คือเพาะแบบเมื่อกี้มาเสร็จก็มาเพาะอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
จัดทำเป็นแปลงเกษตรทฤษฎีใหม่สำหรับทำกิจกรรมด้านการประมง
อืม
การปลูกข้าว การปลูกพืชผัก ทำปศุสัตว์
อืม
พร้อมฝึกอบรมอาชีพให้แก่สมาชิก และประชาชนในพื้นที่
ขายส่ง ลูกค้าแถวเนี่ยค่ะ
นำความรู้ที่ได้จากโครงการ
ละแวกนี้
ไปปรับใช้ในพื้นที่ของตัวเองได้
อ๋อ
ส่งผลให้ราษฎรในพื้นที่ที่ได้รับผล
อืม
อยู่ได้เขาอยู่ได้เลย
ประโยชน์มีรายได้
ก็คือเขารับไปแล้วก็ไปส่งต่ออีกทีนึง
และความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ตลอดจนเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงพัฒนาของผู้สนใจที่จะเข้ามาเยี่ยมชม และนำความรู้ไปปฏิบัติ ทั้งนี้โครงการได้จัดจำหน่ายผลิตผลจากฟาร์มที่ได้ในพื้นที่ และส่งไปยังตลาดกลางในจังหวัดราชบุรี
อันนี้คืออะไรอ่ะจุลินทรีย์
และยังจำหน่ายแก่นักท่องเที่ยวและบุคคลทั่วไป
อ๋อนี่เป็นน้ำหมักชีวภาพที่เราทำเองค่ะเป็นน้ำหมักปลาเรามี
ที่ผ่านมาบริเวณด้านหน้า ปัจจุบันมีสมาชิกของฟาร์มตัวอย่างรวมกว่า 50 คน โดยนางสาวทิพวรรณ คังพุ ลูกจ้างโครงการตัวอย่างตามแนวพระราชดำริกล่าวว่า ที่นี่ปลูกผักปลอดสารพิษ เพาะเห็ด หมูหลุม และไก่ไข่อารมณ์ดี ได้ค่าแรงนำไปใช้จ่ายในครอบครัวและในครัวเรือน และนำพืชผักไปปลูกในบ้านกินเอง
ก็
ต้องขอขอบคุณพระองค์ท่าน
พ่อแม่ส่งไม่ได้ก็ไม่เรียนแล้วค่ะ
ที่ทำให้มีที่ทำมาหากินและใช้ศึกษา
อืม แล้วมีคนออกไปทำงานข้างนอกไหม
เป็นแหล่งเรียนรู้ไม่ใช่เฉพาะในหมู่บ้านประชาชนทั่วไป เข้ามาท่องเที่ยว เข้ามาชม มาศึกษา
โอเค
เพื่อนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้
เดินมาเลยครับเดินมาเลย ช้า
ทางด้านนางสาวอมิตดา สังอ่อนดี ลูกจ้างโครงการฟาร์มตัวอย่าง ตามแนวพระราชดำริกล่าวว่า
อ๋อผักที่เราปลูกถ้ามันเศษ
เข้ามาดำเนินการเรื่องการแปรรูปเกษตร
ที่เหลือก็มาไว้นี่เลยใช่ไหม
เกี่ยวกับการทอดกล้วย เห็ด
เราเลี้ยงเยอะไหมหมูเนี่ยฮะ
สมุนไพร น้ำสมุนไพร น้ำใบเตย น้ำกระเจี๊ยบ เมื่อก่อนอยู่บ้านไม่มีงานทำ มีโครงการนี้ขึ้นมาก็ได้เข้ามาทำงานในฟาร์ม ขอขอบคุณพระองค์ท่านที่ทำให้มีที่ทำงาน ในวันนี้มีความรู้มากมาย นางสาวรัตดาวัลย์ ทุบะ ลูกจ้างโครงการตัวอย่างตามแนวพระราชดำริกล่าวว่า มาทำงานได้ความรู้หลายอย่าง ได้เข้ามาปลูกผักปลอดสารพิษ และนำเอาความรู้ที่ได้รับไปปลูกผักที่พื้นที่ข้างบ้าน หลังจากได้ความรู้เมื่อปลูกผักสามารถแบ่งปันในหมู่บ้าน
แม่ค้าขายมา 20 ปี
ได้รู้สึกดีใจมากที่เราไม่ต้องไปไกลบ้านได้อยู่ในชุมชนแห่งนี้
เราขายทุกวันเลยใช่ไหมครับ
ได้เรียนรู้พร้อมทั้งได้ความรู้จากพื้นที่แห่งนี้นำไปศึกษาต่อยอด และได้นำเอาความรู้ไปต่อยอดสู่ลูกหลาน ต้องขอขอบคุณพระองค์ท่านที่มีโครงการดีๆตรงนี้ ให้ราษฎรในพื้นที่มีรายได้
อืม
ได้จุนเจือภายในครอบครัวและทำให้ความรู้ความเข้าใจนำไปใช้ได้ต่อยอดอีกด้วย